แม่รถคันนี้มันหรูหราจริงๆนะครับมันหรูหราคู่บารมีจริงๆสำหรับท่านที่กำลังมองหารถ เกรดพรีเมียม เหมือนรถยุโรปนะครับหรือรถ ญี่ปุ่นที่ระดับ Camry หรือว่า Accord อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า Benz Volvo วี เอ็ม นะฮะก็ คันนี้ก็หรูหรา สมฐานะกันเลยทีเดียวขับไปไหนก็ภูมิฐานนะครับไม่ว่าจะไปติดต่อธุระการงานนะฮะหรือขับไปท่องเที่ยวใครเห็นก็แล้วก็ได้สมรรถนะที่เรียกว่า สมกับ คุณภาพได้ของคุณภาพนะครับก็สนใจยังไงนี่เจ้าของก็ ลงขายมีข้อมูลไว้อยู่ในคลิปนะครับก็ลองติดต่อกันดูนะครับขอให้โชคดีครับ แม่รถคันนี้มันหรูหราจริงๆนะครับมันหรูหราคู่บารมีจริงๆสำหรับท่านที่กำลังมองหารถ เกรดพรีเมียม เหมือนรถยุโรปนะครับหรือรถ ญี่ปุ่นที่ระดับ Camry หรือว่า Accord อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า Benz Volvo วี เอ็ม นะฮะก็ คันนี้ก็หรูหรา สมฐานะกันเลยทีเดียวขับไปไหนก็ภูมิฐานนะครับไม่ว่าจะไปติดต่อธุระการงานนะฮะหรือขับไปท่องเที่ยวใครเห็นก็แล้วก็ได้สมรรถนะที่เรียกว่า สมกับ คุณภาพได้ของคุณภาพนะครับก็สนใจยังไงนี่เจ้าของก็ ลงขายมีข้อมูลไว้อยู่ในคลิปนะครับก็ลองติดต่อกันดูนะครับขอให้โชคดีครับ แม่รถคันนี้มันหรูหราจริงๆนะครับมันหรูหราคู่บารมีจริงๆสำหรับท่านที่กำลังมองหารถ เกรดพรีเมียม เหมือนรถยุโรปนะครับหรือรถ ญี่ปุ่นที่ระดับ Camry หรือว่า Accord อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า Benz Volvo